เภสัชเฌอเอมสวัสดีเจ้า โอ้วันนี้ลูกค้ามาอย่างเอ่ย
ว่าจะเอาอันนี้ผมซองนะครับคุณหมอ
อ๋อ อันนี้แหมซองหนึ่งนะเจ้าเนาะ
ครับ
ติดใจวันก่อนเนาะ
อ่า
เออกินแล้วมันเป็นจะได้ของเจ้า
มันกระชุ่มกระชวยอีกอย่างก็รับดี
รับดีอืมเจ้า
อ่า ร่างกายนี่มันจะเบาเนื้อเบาตัวไปเลยนะครับ
โอ้ เจ้า
แค่กินซองเดียวอยู่นะ
แค่กินซองเดียวอยู่เนาะรู้สึกว่าดีนะเจ้าวันนี้ก็เลย
ครับ อ่า
อยากจะมาเอาแหมซองหนึ่งอีเนาะ
ครับ
ได้เลยเจ้าจะซื้อกำซองก็ได้จะซื้อกำกองก็ได้ก็ว่าจะซื้อตามโปรโมชั่นของมันก็ได้ยิ่งถ้าโปรโมชั่นเนี่ยก็จะได้ในราคาถูกกว่าเดิมในแรกๆเขาอาจจะลองกำซองก็ได้เจ้าเพราะว่าของดีจะได้เขาก็อยากจะแบ่งปันกันกินเนาะ
ผมอยากจะเอาเป็นใน วันจันทร์ผมจะเอาเป็นกองละเอาเป็นกองเลย
ได้เลยครับ ได้เลยครับ ได้เลยครับผม
600ไปใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่เจ้าแต่ถ้าจะเอากำละสองกองเนี่ยก็จะได้ถูกกว่าเดิมนะ
ครับ
ได้จะได้ก็ได้หมดเลยเจ้าขอบคุณเจ้า